สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเยียวยาจากทางภาครัฐ และข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด นายกสั่งทุกกระทรวงเตรียมของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน ที่ทำเนียบรัฐบาล โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผย นายกสั่งทุกกระทรวงเตรียมพิจารณาของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน และเสนอเข้าครม.ในเดือนพฤศจิกายนนี้ นายอนุชาบูรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีข้อสั่งการ ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีถึงเรื่องของขวัญปีใหม่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ว่าให้กระทรวงต่างๆไปพิจารณาของขวัญ ที่จะมอบให้กับประชาชนในปลายปีนี้ ทั้งด้านของการกระตุ้นเศรษฐกิจ โครงการช่วยเหลือประชาชน หรือมาตรการอื่นๆ ที่จะทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบาย เช่นมาตรการลดค่าครองชีพ โดยให้เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในเดือนพฤศจิกายนนี้ เพื่อให้กระทรวงการคลังไปพิจารณากรอบงบประมาณตามวินัยการเงินการคลังให้ถูกต้องตามกฎหมาย สำนักข่าวไทย
บัตรคนจนยังลงทะเบียนได้ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ คุณสมบัติผ่านแล้วทำอย่างไรเช็คได้กันที่นี่ นายอนุชา บูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยความคืบหน้าการเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 โครงการ การลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 ตั้งแต่ 5 กันยายน ถึง 17 ตุลาคม ปี 2565 สำหรับความคืบหน้าในการเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 มีประชาชนลงทะเบียนแล้วทั้งสิ้น 21,526,830 ราย โดยเป็นการลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนจำนวน 11,673,312 ราย และลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์จำนวน 9,853,518 ราย ทั้งนี้กระทรวงการคลังยังเปิดให้ประชาชนที่มีคุณสมบัติและสนใจเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปี 65 ผ่านเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mof.go.th หรือเว็บไซต์ welfare.mof.go.th ได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวัน หรือลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั่วประเทศ โดยจะมีการประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติและยืนยันตัวตนสำหรับผู้ที่ผ่านคุณสมบัติภายในเดือนมกราคม ปี 2566 ตัวเลขจำนวนผู้ลงทะเบียนดังกล่าวยังไม่ได้เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ยังจะต้องรอให้มีการตรวจสอบคุณสมบัติตามโครงการอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ผู้ลงทะเบียนจะต้องตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนในทุกวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์ เริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ 16 กันยายน ปี 65 เป็นต้นไป โดยหากตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้ว พบสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เกิดจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนหรือครอบครัวที่ให้ไว้ไม่ตรงกับฐานข้อมูลของกรมการปกครอง ผู้ลงทะเบียนจะต้องแก้ไขข้อมูลของตนเองให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 65 ที่หน่วยรับลงทะเบียนที่ได้ลงทะเบียนหรือได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เท่านั้นสำหรับผู้ลงทะเบียนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ที่ไม่มีครอบครัวหรือโสด สามารถไปแจ้งแก้ไขข้อมูลได้ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้ การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 เป็นการลงทะเบียนรายบุคคล แต่การตรวจสอบจะตรวจสอบทั้งรายบุคคลและสมาชิกในครอบครัว โดยขั้นตอนแรกจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้ หากผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์บุคคลโดยมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของเกณฑ์ครอบครัว ในกรณีที่มีคู่สมรสหรือบุตร ซึ่งหากพบว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์ครอบครัวจะถือว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านคุณสมบัติ และผู้ลงทะเบียนจะไม่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการ ข้อมูลผู้ที่ลงทะเบียนในระหว่างวันที่ 5 กันยายน ถึง 6 ตุลาคม ปี 65 พบว่า ผู้ที่ลงทะเบียนที่มีสถานะแสดงข้อความว่า กระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว มีจำนวนทั้งสิ้น 18,337,463 ราย และเมื่อตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองแล้ว พบว่ามีผู้ผ่านการตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองจำนวนทั้งสิ้น 16,766,528 ราย โดยผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าวเมื่อตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน จะพบข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ ซึ่งผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าวไม่ต้องดำเนินการใดๆในช่วงนี้ โดยขอให้รอผลการตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้ง ซึ่งจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนในช่วงเดือนมกราคมปี 66 ผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะแสดงข้อความว่า สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เนื่องจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไม่ตรงตามฐานของ กรมการปกครองมีจำนวนทั้งสิ้น 1,570,935 ราย สำหรับผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ณ ที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขต หากพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง ขอให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง หรือหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียน ไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร เช่น จำนวนบุตรที่อายุต่ำกว่า 18 ปี มีจำนวนมากกว่าข้อมูลบุตรที่ลงทะเบียนไว้ เป็นต้น ให้ติดต่อแก้ไขโดยหากเป็นผู้ที่ลงทะเบียน ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนจะต้องติดต่อขอแก้ไขข้อมูลณ หน่วยงานรับลงทะเบียน มีผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบฟอร์ม ลงทะเบียนไว้เท่านั้น และสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ สามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้ โดยจะต้องแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในวันพฤหัสบดีที่ 17 พฤศจิกายน ปี 65 เฮลั่น เงินเข้าวันไหนตรวจสอบได้ที่นี่กันเลย เยียวยาเกษตรกรประกันรายได้ไร่ละ 1,000 บาท นางสาวทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยความคืบหน้า โครงการประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าว ปี 2565/2566 ว่า เพื่อให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีรายได้ที่แน่นอนตามนโยบายประกันรายได้เกษตรกรของรัฐบาล ขณะนี้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว สามารถตรวจสอบสิทธิประกันรายได้ข้าวปี 65/ปี 66 ผ่านออนไลน์ได้แล้ว โดยจะทยอยจ่ายเงินส่วนต่างราคาประกันรายได้ข้าว เงินเยียวยาไร่ละ 1,000 ผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ซึ่งสามารถเช็คสิทธิประกันรายได้ข้าวปี 65/ปี 66 ได้ตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม ปี 2565 เป็นต้นไป จะได้เงินเยียวยาไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งอยู่ระหว่างการเข้าสู่ที่ประชุมครม.รอการพิจารณา คาดว่าจะเป็นวันที่ 18 ตุลาคม ปี 2565 เนื่องจากธกส.นัดโอนเงินวันที่ 19 ตุลาคม สำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 15 ตุลาคม ปี 65 ในงวดแรก โดยช่องทางการเช็คสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกร มีขั้นตอนดังนี้ 1. เข้าสู่เว็บไซต์ chongkho.inbaac.com ตลอด 24 ชั่วโมง กรอกเลขประจำตัวประชาชนเพื่อใช้ในการเช็คเงินเยียวยาเกษตรกร หลังจากกรอกเลขบัตรประชาชนจำนวน 13 หลัก จะมีรายละเอียดเปิดบัญชีจำนวนเงินและโครงการช่วยเหลือที่ได้รับ 2. ตรวจสอบข้อมูลในแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile หลังจากตรวจสอบในเว็บไซต์แล้วเรียบร้อย หากมีข้อมูลขึ้นว่าได้รับเงินโอน สามารถเข้าไปตรวจสอบยอดเงินได้ด้วยตัวเอง ทั้งนี้นอกจากเงินเยียวยาเกษตรกร เงินประกันรายได้ข้าวแล้ว ยังมีเงินเยียวยาน้ำท่วม สูงสุดไร่ละ 11,780 บาท กรณีพื้นที่ทำการเพาะปลูกมีพืชตาย หรือเสียหายจนไม่สามารถฟื้นฟู หรือเยียวยาให้กลับสู่สภาพเดิมได้อีก ให้ช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เสียหายจริง ไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่ ในอัตราดังนี้ ข้าว ไร่ละ 1,340 บาท พืชไร่และพืชผัก ไร่ละ 1,980 บาท ไม้ผล ไม้ยืนต้นและอื่นๆ ไร่ละ 4,048 บาท ส่วนการประมงให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ประสบภัยพิบัติ สัตว์ตายหรือสูญหายให้ดำเนินการช่วยเหลือเป็นเงินดังนี้ กุ้งก้ามกราม กุ้งทะเลหรือหอยทะเลไร่ละ 11,780 บาท ไม่เกินรายละ 5 ไร่ ปลาหรือสัตว์น้ำอื่นๆที่เลี้ยงในบ่อดิน นาข้าวหรือร่องสวน คิดเฉพาะพื้นที่เลี้ยง ไร่ละ 4,682 บาท ไม่เกินรายละ 5 ไร่ สัตว์น้ำที่เลี้ยงในกระชังบ่อซีเมนต์ หรือที่เลี้ยงในลักษณะอื่นที่คล้ายคลึงกัน ตารางเมตรละ 368 บาท ไม่เกินรายละ 80 ตารางเมตร